สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามมอบแอลกอฮอล์ให้กับเจ้าหน้าที่สถานประกอบกิจการสู้โควิด สิบเก้า เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบแอลกอฮอล์เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงาน โดยมีนายธัญวัฒน์ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าของสถานประกอบกิจการในจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วม ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดหาแอลกอฮอล์จำนวน ห้าร้อย ลิตร สำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดหาหน้ากากอนามัยจำนวนพันชิ้น โดยเชิญอาสาสมัครแรงงานมาร่วมกิจกรรม เพื่อมอบให้นายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม จะได้นำไปมอบให้แก่ลูกจ้างผู้ใช้แรงงาน และบุคคลในครอบครัวของผู้ใช้แรงงาน ใช้ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นางสาวภัทราวรรณกลับกลายดี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า จากสถานการณ์ปัจจุบัน มีการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลก ขณะที่ลูกจ้างนายจ้างยังคงต้องทำงานอยู่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงาน มีความห่วงใยนายจ้างลูกจ้าง ผู้ใช้แรงงาน ให้เกิดความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า และต้องดูแลป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากสารเสพติดทั้งปวง จึงได้ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายแรงงาน ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ